นี่เป็นภาพปลาช่อนและปลาชะโดที่นายพรและก็คุณตาแหล่ชาวบ้านหนองโนตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจับมาได้โดยใช้อุปกรณ์ก็คือคันเบ็ดไม้ไผ่ฉบับโบราณที่มีลำยาวกว่า 7-8 เมตรซึ่งปลายด้านหนึ่งมัดผูกกับคันไม้ไผ่และปลายเชือกอีกด้านก็มัดติดกับดวงเบ็ดส่วนเหยื่อที่ใช้ในการล่อปลาก็คือเขียดหรือว่าลูกกบตัวเล็กๆจากนั้นก็จะหย่อนไปตามผักตบชวาหรือที่คิดว่ามีปลาช่อนอยู่อาศัยต้องใช้ความชำนาญหรือเทคนิคประสบการณ์พอสมควรจึงจะสามารถตกปลาช่อนได้จำนวนมากโดยนายพรชาวบ้านหนองโนบอกว่าการตกปลาโดยใช้คันไม้ไผ่เป็นการตกปลาที่มีมาแต่สมัยโบราณที่ตนเองนั้นอาศัยจดจำและก็ฝึกฝนเทคนิคการตกปลาแบบโบราณจากคุณปู่คุณตาซึ่งจะแตกต่างจากการตกปลาในยุคปัจจุบันที่ใช้คันเบ็ดที่ขายตามท้องตลาดก็คือจะมีรอกในการก่อเชือกแต่เบ็ดไม้ไผ่จะมีคันที่ยาวเชือกที่ใช้มัดเบ็ดก็เท่ากับขนาดความยาวของไม้ไผ่ด้วยเช่นกันอีกอย่างปลาที่ได้ล้วนเป็นปลาช่อนและก็ปลาชะโดที่ชอบเหยื่อประเภทเขียดได้วันละไม่ต่ำกว่า1กิโลกรัมหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและหมายที่ตกด้วยสำหรับปลาที่ได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปทำเป็นอาหารรับประทานในครอบครัวเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและหากวันไหนได้จำนวนมากก็แบ่งไปจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ100 บาทเพื่อสร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วยครับ
อ่ะอันนี้เป็นการตกปลาแบบหยังก็เขาเอิ้น
ตกปลาแบบ สมัยเก่า
สมัยเก่า คือใส่อีหยัง
ใส่เขียดโม่กับขั้นเบ็ดไม้ไผ่ไหม
เอาไม้ไผ่
แมน มันมาแมนเบ็ดฝรั่งเบ็ดไม้ไผ่
อ๋อเป็นเบ็ดไม้ไผ่
เป็นแบบผู้เฒ่าผู้ยาตายายที่กี้นะ
ครับ ก็คือใส่ไม้ไผ่ คันเดียว
แมนเรากับเบ็ดใหญ่ดวงเดียว
เบ็ดใหญ่เรื่องเดียว แล้วก็ใส่เขียดอีโม่
ใส่เขียดโม่
บัดนี้ไปย้อนยังไงบัดนี้ครับ
ไปย้อนนี่เนาะน้ำปลาเพียงตัวหงๆที่ละ
บัดนี้ก็ย้อนลงไป
แมน
มัดใส่ปลายไฟเนี่ยก็แล้วก็ย้อน
แมน เวลานี่เขาอันนี้มันจะเป็นเขากล้วยที่เขามาเหลา เนี่ยอันดำๆไส้นะ เขาเอินกันถ้อยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ กันไว้มัน
ไว้มันของ
โอ้ไว้ของ
เนี่ยเขาเอินเขากล้วยนะเขามาเหลาไส้
โอ้ ครับ บัดนี้ก็ย้อนลงไป
ย้อนลงไป
โดนป่ะครับกว่าสิกินนี่
มันก็ใส่เวลาอยู่นะ
ใส่เวลา
ใส่เวลาอยู่
ครับ เขาหาแบบนี้นี่มาโดนไป
ก็หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
แต่ออกเรียนใหม่ๆพุ่นแหละ
โอ้ครับ
รอแบบผู้เฒ่าผ้ารอสมัยเก่าอ่ะ
โอ้อันนี้ก็คือจดจำเพิ่นมา
แม่น
ครับ
เรามันก็มักเบ็ดอันนี้มันมักหลายก็เบ็ดฝรั่ง
อืม
เบ็ดสมัยโบราณเบ็ดไทยเขาเอิ้นเบ็ดไทยสมัยเก่า
โอ้ ครับ
เบ็ด
โอ
เบ็ดทำเอง้
เฮ็ดเอง
เบ็ดมื้อนี้มีเขาเจ้าตีขึ้นมาเอง
ครับโอ้
ดวงเบ็ดนี่คือกัน กันเมื่อได้มันกับตัวใหญ่กับโลกว่า2 โล
ครับ
ที่มันกินนี่แหละแต่ละตัว
ถ้ารวมกันแต่ละมื้อจั่งสิได้หลายบ่
แต่เมื่อนี่ก็สิว่ายังถึงโลอยู่เลย
เป็นโล ครับ
มาแต่เช้า
โอ้มาแต่เช้า
<laughs>
มันสิกินดีช่วงใดครับช่วง
ช่วงยามมื้อเช้า
ครับ
ยามมื้อเช้าแต่เช้า
คือ อ๋อ
กับยามค่อยแลง
ครับ
4-5 โมงแลงพุ่นละแต่ว่ามื้อนี้มันอากาศว่าดี
นอกจากเขาล่อน้ำจังซี่แล้วเขาไปล่อน้ำไร่นาหยังบ่
ได้คือกันอยู่น้ำปลาเขา
กินดีคือกัน
กินนี้กัน
โอ
ไปรอช่วงเขาซุ้มนะ
้ ครับ
ที่เกสรเขามันออกกันนะ
อืม
ช่วงเกสรเขาออกรอน้ำปลาเขาอยู่นะอยู่ตรงนะ
อืม ครับ โอ้
เนี่ยเบ็ดมูนี่แหละ
จังเสียอ๋อหลังจากได้ไปนี่เขาสิเอาไปหยังนี่
เอาไปเฮ็ดกินเลี้ยงนั่นแหละ
ไปขายเตะ ไปขายไปหยังบ่
กันเหลือกินก็ยังขาย
แต่ส่วนใหญ่ก็รอไปกิน
รอไปกินส่วนมาก
อืมครับ
เดี๋ยวตาเขาก็เลย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเอาเบ็ดผูก
โอ้ตาก็ได้คือกันใส่เบิ่งแหน่สี่ตัว
เบ็ดนี่ดีรอแบบเบ็ดฝรั่งโบราณนี่ดีดี
ตัวใหญ่บ่ โอ
เบ็ดโม่ก็ได้
้
นี่
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม มีแต่ปลาคอ
ครับคอ
ส่วนใหญ่เป็นปลาคอแต่กิน
แม่นส่วนมากเป็นปลาคอ
โอ
เพ้ราะปลาขาวปลาเนื้ออื่นมากินนี่
ก็คือมีแต่ปลาคอกิน
เงี้ยเขียดโมนี่มันจะกินมากินแต่ปลาคอ
ครับโอ้ กะถึงก็คือตรงนี้ก็คือถึงเอาไปกินเราก็ไปขายน้ำ
เหลือกินก็ยังขาย
ครับเราเอาไปขายจังไดขายเป็นโลเด้
ขายเป็นโล
โลละเท่าไหร่ล่ะ
ก็ได้ขีดละ10 บาทโลละ 100
โลละ100 อ๋อก็แสดงว่า หาอาชีพเสริมในตัวพร้อม
แม่น
อ๋อ ครับ
<laughs>